เมื่อคลิปครั้งที่แล้วครับในข่าว Roblox เนี่ยผมได้เกริ่นนำไปนะว่าผมจะมาลองเล่นเกมเกมหนึ่งครับที่เป็นเกมใน Roblox นะครับแต่ว่าไปดัดแปลงครับไปทำเป็นเกมในเวอร์ชั่นมือถือซึ่งเกมที่ว่าครับก็คือเกมนี้ครับกับเกมอย่าง Livetopia คือ Livetopia เนี่ยมันเป็นเกมหนึ่งที่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเยอะนะเพราะว่าเกมเนี้ยมันคล้ายกับ Brookhaven นะครับโดยภาพรวมนะ Livetopia เนี่ยมันเป็นเกมที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่านะครับของ Brookhaven หน่อยหนึ่งตรงที่ว่าตัวเกมเนี้ยมันมีระบบหลายอย่างที่โอเคกว่าแล้วก็เอาจริงๆนะตรงๆผมไม่ค่อยเจอคนที่แปลกๆในเกม Livetopia เท่าไหร่นะครับซึ่งตัว Livetopia เนี่ยทีมสร้าง Century เนี่ยครับแกไปทำเกมอีกเกมหนึ่งซึ่งก็ชื่อ Livetopia ครับก็คือเกมนี้นี่ Livetopia Party ตอนที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เจอเว็บไซต์นี้นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ไปเจอมานี่เป็นเว็บไซต์ Official นะครับของตัวเกม Livetopia Party ถึงแม้ว่าใน Twitter จะไม่มีข่าวเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าในเว็บไซต์นี้ครับมันมีครับนี่คือภาพตัวอย่างคร่าวๆนะครับโอ้โหเกมนี้คือมันไม่เหมือน Roblox เลยเว้ยคุณผู้ชมอันนี้คือภาพตัวอย่างโปรโมทนะครับนี่มีอีเวนต์ด้วย Creator Contest อัปเดตคือเนี่ยครับตัวละครคร่าวๆคือมันแทบจะไม่เหมือนมีความเป็น Roblox เลยเนาะถ้าเทียบกับเกม Piggy เนี่ยที่เป็น Piggy Hunt นะครับที่หลายคนจำได้ที่เป็นเกม Piggy ใน Steam เนี่ยอันเนี้ยยังมีความเป็น Roblox นิดหนึ่งแต่เกมนี้ไม่ใช่ครับตัวละครต่างๆเนี่ยคือมันปรับใหม่หมดเอออันนี้ก็เป็นโชว์ creator ด้วย Workshop Guide สร้างเกมได้มันคือ Roblox อะครับฉบับแบบตัวละครเสมือนจริงเลยอะครับคือแกสร้างเกมชน Roblox ทั้งที่แกเนี่ยก็มีเกมนะครับใน Roblox อยู่แล้วซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาลองเล่นเกมนี้กันนะคุณผู้ชมครับกับเกม Livetopia Party ซึ่งผมก็ได้ทำการโหลดเกมนี้นะครับบนมือถือนะครับไปดูดีกว่าครับว่าเกมนี้ครับจะเป็นยังไงนะครับกับเกมอย่าง Livetopia Party นะครับซึ่งตอนนี้ครับผมก็อยู่ในเกมอย่าง Livetopia Party นะครับซึ่งในเกมนี้ก็หน้าต่างหน้าจอประมาณนี้มีภาษาไทยด้วยนะคุณผู้ชมครับในเกมนี้นะครับอันนี้ผมเพิ่งเข้ามากดมือถือดูอันนี้รูปโปรไฟล์อ๋ออ๋อแต่งตัวได้คือคิดไปคิดมานี่มันก็คือ Roblox อีกฉบับหนึ่งนะคุณผู้ชมครับเนี่ยใส่อ่ะโอเคใส่ชุดนี้แล้วกันกางเกงก็ใส่กระโปรงได้ด้วยคือจะแต่งตัวละครผู้ชายใส่กระโปรงก็ได้เขาไม่ได้ว่าอะไรอันนี้แต่งตัวละครปรับตัวอ้วนตัวผอมโอเคอันนี้ไม่มีอะไรมากมันก็เหมือนเกม Livetopia ทั่วไปครับที่คนเล่นใน Roblox อะนะโอเคอันนี้ก็แต่งตัวแล้วตั้งชื่อตั้งชื่อช่องแล้วกันนะกดโอเคมา ต่อไปครับ อันนี้อะไรเนี่ย ไกด์ด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย มีเลี้ยงสัตว์ มี renovate บ้าน มีเบสบอลด้วยเดี๋ยว แล้วดูภาพปกนะเว้ยคุณผู้ชม ภาพปกนี่คือเป๊ะๆครับ ไม่ต้องถามว่าคนทำคนนี้เนี่ย เคยอยู่ใน Roblox หรือเปล่า ภาพชัดขนาดนี้นะครับ อันนี้ตกปลา มีเวิร์กช็อป ทำไมภาพข้างหลังเหมือน Fall Guys จังวะ ผมสนใจนี่มากว่ะเบสบอลเนี่ย ไหนดูดิ โอเค กดที่มือถือ หมวดหมวดเกมนะครับ อ๋อ นี่มีเกมด้วย เนี่ยครับผมบอกเหมือน Roblox ก็คือมันมีเกมเล่นเยอะแยะ มีเกมต่อยมวยท้าแข่งเกมทัวร์นาเมนต์ วิหารสาบสูญแล้วก็ลูกบอลคาตานะ นี่เป็นชื่อที่น่าจะเลี่ยงลิขสิทธิ์แบบสุดยอดเลยอะในเกมนี้นะครับ โอเค โอเค ลองลองเล่นดูกันเนาะเกมนี้ โอ้โห นี่คือเบสบอลนะครับฉบับ Livetopia มันยังมีกระทั่งล็อบบี้ที่อยู่นู้นน่ะ คิดดูกันเถอะนะ อ่ะ เริ่มแล้ว อันนี้มีพุ่งไม่มี skill เนาะ เอาบอลไม่ได้หาเฉย คือ อ๋อ โดดได้ ก็ดูท่าโดดนะ <laughs> โดดแบบเต้นบัลเล่อะ ควบคุมในมือถือน่าจะยากกว่าใน พี ซี นะผมว่า เพราะ พี ซี ผมกดเมาส์ได้ แต่อันเนี้ยผมต้องกดปุ่มป้องกัน แต่บอลเกมนี้ไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะ เออ รู้สึกว่าไม่ค่อยไว ถ้าคนเล่นเก่งจริงๆนี่คือใช้เวลาน่าจะประมาณสัก สิบนาทีกว่าจบอะ เอ้า <laughs> ไม่ทัน แต่มันกดยากมากเกมนี้จริงๆกดยาก มันเป็นเบสบอลที่ไม่สนุกอะสำหรับผมอะถึงแม้มันจะเป็นเกมที่มันก็เหมือนเบสบอลอะนะ แต่ skill เกมนี้ไม่มีเลยวะ ไม่มีจริงๆเนี่ยผมซื้อไม่ได้เลย ไม่มีอยู่ไอ้ตั้งได้ อันนี้ไง อ๋อใช้ตังค์ตังค์ในเกมด้วย มีกระโจน มีกระโดด มีความเร็ว มีแช่แข็ง มี teleport บอลโค้ง โยยุ อันนี้อันอันจะใหม่ อันนี้ในเบสบอลไม่มี ไร้เทียมทาน เอ้ยเบสบอลมีได้หว่าไอ้ท่าเนี้ยนะ เพิ่งมาใหม่ด้วย อมตะพลิกบอล คือขนาด skill ยังเหมือนอะ <laughs> เหมือนทุกเม็ด เกมนี้เอาจริงนะ ไป ลองไปดูอย่างอื่นดีกว่าในเกมของ Livetopia นะครับ ออกก่อน ไหนๆก็ไหนๆดูตัวของ map ซะหน่อยสิ map map ก็เหมือน Livetopia เนาะ มีเวที มีร้านต่างๆ มีภูเขา มันหลายอย่างก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ เอาจริง เพราะผมจำตัว map Livetopia ฉบับ Roblox ไม่ค่อยได้ แต่ว่าโดยภาพรวมหลายอย่างคล้ายกันอยู่นะ ที่อยากรู้คือมันสร้างบ้านได้ไหม ไหนว่าบ้าน ผมหาบ้านไม่เจอ ตอนนี้จับปาร์ตี้ได้ อันนี้ไม่มีอะไรเยอะเนาะ อันนี้บ้านดีเด่น เออแต่เกมนี้คนเล่นเยอะนะ ถ้าดูจากจำนวนคนกดดาวเนี่ย หนึ่งแสนกับสองแสนเนี่ยถือว่าเยอะนะกับเกมมือถือที่ น่าจะเพิ่งออกใหม่ <laughs> ในมุมของผมนะ เอานี่ไงบ้านกดได้ นี่ไงไปบ้าน นี่ โอเค อันนี้บ้านเปล่ากับบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ก็ยังมีคอนเซปต์เดิมของเกมเนาะที่มีพร้อมเฟอร์นิเจอร์ แต่บ้านมันเลือกไม่ได้เหรอ เปลี่ยนบ้านได้ไหมขอเปลี่ยนได้ เออ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ เออ เยอะเหมือนเดิม เออ มันคือเกมที่ถอดแบบ Livetopia มาเป๊ะๆเลยครับ แล้วก็แถมด้วยฟีเจอร์ Roblox เล็กน้อย ไหนดูในบ้านดิ อันนี้ตกแต่งบ้านได้ โอเค อันนี้น่าจะไม่เหมือนใน Livetopia ของ Roblox อะตรงที่ว่ามันแต่งบ้านไม่ได้ หรือแต่งได้วะ ผมไม่ทราบ ในบ้านก็ไม่มีอะไร เออ มีแค่นี้ มีอะไรเพิ่มเติมไหม อันนี้ เก็บตังค์ได้ มีเลี้ยงสัตว์ด้วย เดี๋ยวผมไปดูเลี้ยงสัตว์หน่อยดิ เลี้ยงสัตว์นี่เหมือน Adopt Me เปล่าวะ <laughs> ผมอยากรู้ ไหนไปดู มาที่เนี่ยเหรอ ซับเวนทราน ไหนไปสารกลางเมืองดิ แล้วเกมนี้ไม่มีก็ได้ขับเหรอ หรือผมหาไม่เจอ ไม่มีอยู่นี่ไง อ้าว ไม่มีเลยสักคัน ต้องซื้อ รู้สึก Livetopia ใน Roblox น่าดีกว่าสำหรับผมนะ เพราะเกม Livetopia Roblox เนี่ย ให้ทุกอย่างเลย นี่ไง ร้านขายสัตว์กว่าจะถึง กว่าจะเดินถึงก็คือไม่มีรถยนต์ในเกมนี้ด้วย ผมไม่ได้ซื้อมา ต้องเดินมาอย่างเงี้ย โอเค อันนี้ก็ซื้อไข่ได้ ไหนดูซิ นี่ครับ ไข่หนึ่งใบ ต้องรอ โอ้โห อีกหกชั่วโมง <laughs> ไหนดูหน้าตาสัตว์เลี้ยงหน่อยดิ สัตว์เลี้ยงก็ เออ อันนี้ยัง ยังดูไม่ค่อยเหมือน Adopt Me เท่าไหร่นะ นึกว่ามันจะเหมือน Adopt Me ไงเมื่อกี้ที่มอง โดยรวมเกมนี้ก็มีหลายอย่างให้ทำนะครับ อันนี้เลี้ยงสัตว์ไปแล้ว ก็มีตกปลาเวิร์กช็อป ผมคงไม่เล่นหมดเนี่ยนะ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ พูดถึงเวิร์กช็อป ไหนดูหน่อยสิ เวิร์กช็อป อ๋อ เป็นเกมครับที่สร้างได้ ก็เหมือน Roblox อะ ตอนแรกผมนึกว่าเบสบอลมันไปอยู่ในเวิร์กช็อป แต่จริงๆไม่ใช่เว้ย มันเป็นเบสบอลเป็นเกมที่ตัวเกมเนี้ยใส่มาเลย แต่ที่เหลือของเวิร์กช็อปคือเป็นแบบพวก ด่านต่างๆ ไม่เชิงเป็นเกมนะ ไม่ใช่เกมนะครับ โดยภาพรวมนี่ Livetopia ฉบับมือถือสำหรับผมนะ มันก็ไม่ได้แย่นะ เออ ไม่ได้แย่ แต่พอมาดูในหลายๆเกมที่เกมนี้มันใส่มาเนี่ย มันดู copycat เยอะไปหน่อย โดยเฉพาะไอ้เบสบอลเนี่ย คือผมเห็นเบสบอลเนี่ยทุกอย่างแหละ ตั้งแต่ Free Fire ก็มีนะครับ ถ้าพูดแบบไม่ถนอม Roblox ส่วนหนึ่งก็มันก็ไม่ใช่ Original Idea นะ แต่ว่าเกมหลายเกมก็ Copy มาเป็น โอ้โห เป็นทอดเลยนะครับ เกมนี้ก็มีอย่างเช่นเนี่ยเบสบอลเนี่ยรูปบอลคาตานะที่ก็ Copy มา อืม ถามว่าผมแนะนำเกมนี้ไหม ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมมองว่าเกมนี้มันไม่ค่อยสนุกสำหรับผมนะ ผมว่าเล่น Roblox Livetopia ดีกว่าครับ เกมนี้ไม่เหมาะคุณจริงๆ หรือถ้าคุณชอบอะไรแบบเนี้ย ก็กดมาเล่นได้นะครับ กับเกม Livetopia Party นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ครับ ผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม